ทุกคนเรามาดูค่ะว่านี่คืออะไร สีขาวๆเนี่ยค่ะลอยบนฟ้าแต่ไม่ได้สูงมากนะคะ จะว่าเป็นเครื่องบินก็ไม่ใช่ค่ะ จะว่าเป็นโดรนก็ ไม่น่าจะใช่ ทุกคนเคยเห็นไหมคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล แล้วมันก็ลอยตามกันไปตลอด ซูมดูแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย พยายามซูมแล้วนะ พยายามซูมให้ทุกคนเห็นแล้ว ใครรู้ว่ามันคืออะไรบอกด้วยนะคะ